สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูโมเดลการศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มาจากทางภาคเหนือของไทยเรานี่เอง เป็นที่ที่ห้องเรียนไม่ได้มีแค่สี่เหลี่ยม แต่ว่ามันขยายออกไปสู่ผืนดิน ผืนน้ำ แล้วก็ชุมชนด้วย นี่แหละครับ เรื่องราวของโรงเรียนที่ไม่มีกำแพง
แต่ก่อนจะไปเจาะลึกกันเนี่ย เราอาจจะต้องมาเริ่มด้วยคำถามสำคัญข้อนี้กันก่อนครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดทั้งเรื่องสภาพอากาศ ความเหลื่อมล้ำ สังคมที่ผันผวนเนี่ย เอาเข้าจริงๆ แล้วระบบการศึกษาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันเตรียมคนรุ่นใหม่ให้พร้อมรับมือกับความท้าทายพวกนี้ได้ดีพอแล้วจริงๆ เหรอ
เพื่อจะหาคำตอบเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจโรงเรียนแห่งนี้กันดูนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจแนวคิดโรงเรียนแห่งยุคใหม่ก่อน จากนั้นไปดูปรัชญา 4 ข้อที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของเขา แล้วก็ตามไปดูว่าการเรียนรู้จากผืนดินหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ ก่อนจะไปวัดผลกระทบที่เกิดขึ้น และตอบคำถามสุดท้ายที่ว่า เอ๊ะ โมเดลแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นพิมพ์เขียวให้โลกได้จริงหรือเปล่า
เอาละครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นกันที่นี่เลย โรงเรียนแห่งยุคใหม่ที่บ้านปางมหัน จังหวัดเชียงรายครับ ที่โรงเรียนบ้านปางมหันแห่งนี้นะครับ เขาเชื่อว่าคำตอบของปัญหาใหญ่ ๆ ระดับโลกเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในตำราเรียนอย่างเดียว แต่มันอยู่ในผืนดิน ในแหล่งน้ำ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันอยู่ในชุมชนที่อยู่รอบๆ ตัวเรานี่เองครับ
หัวใจของแนวคิดนี้เขาเรียกว่าอารยเกษตรครับ ฟังดูอาจจะใหม่นะครับ แต่ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็คือรูปแบบการศึกษาที่เอาเรื่องเกษตรธรรมชาติมาผสมเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อจะสร้างคนรุ่นใหม่ที่ยืนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีจิตสำนึกที่ดีต่อส่วนรวมนั่นเองครับ
แล้วทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้โมเดลนี้มันแข็งแกร่ง คำตอบมันซ่อนอยู่ในปรัชญาที่เป็นเหมือนเสาหลัก 4 ข้อนี้ครับ
จุดที่น่าสนใจมากๆ เลยก็คือ เขาเอาปรัชญาที่ดูเหมือนจะมาจากคนละที่กันเนี่ย มารวมกันได้อย่างลงตัวเลยครับ เริ่มจากปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สอนเรื่องความพอดี การใช้เหตุผล การมีภูมิคุ้มกันที่ดี แล้วก็เอามาบวกกับโคกหนองนาโมเดล ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการออกแบบพื้นที่เลยนะฮะ เพื่อจัดการดิน น้ำ ป่าไม้ให้ดี ตามมาด้วยแนวคิดอารยเกษตร ที่เน้นพัฒนาคนใน 5 มิติ แล้วก็สุดท้ายคือเป้าหมายการพัฒนาจากภายใน หรือ IDGs ที่เน้นสร้างทักษะข้างใน อย่างการรู้จักตัวเอง การทำงานกับคนอื่น
และที่มันเจ๋งไปกว่านั้นก็คือปรัชญาท้องถิ่นพวกนี้เนี่ย มันเชื่อมกับเป้าหมายใหญ่ระดับโลก อย่างเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของ UN หรือที่เราเรียกกันว่า SDGs ได้แบบเป๊ะๆ เลยครับ มันเลยทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วแนวคิดเล็ก ๆ ในชุมชนเนี่ย ก็ตอบโจทย์ปัญหาระดับโลกได้เหมือนกัน
โอเค พอเราเข้าใจภาพใหญ่ทางทฤษฎีกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วในชีวิตจริงล่ะ เขาเปลี่ยนแนวคิดพวกนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง เราจะไปดูกันผ่านการเรียนรู้จากผืนดินครับ
กระบวนการของที่นี่น่าสนใจมากครับ คือทุกอย่างมันเริ่มจากการเปลี่ยนพื้นที่รอบตัวให้กลายเป็นห้องเรียนที่มีชีวิตก่อนเลย ตามหลักโคกหนองนานะ แล้วจากจุดนั้นเอง วิชาอย่างคณิต วิทยาศาสตร์ ก็ถูกดึงออกมาจากหน้ากระดาษ ให้มาอยู่ในของจริงรอบตัว ผ่านฐานการเรียนรู้ที่ให้เด็กได้ลงมือทำอย่างฐานคนรักน้ำ แต่ที่สำคัญกว่านั้นอีกคือ เขาทลายกำแพงโรงเรียนออกไปเลยครับ คือดึงเอาคนในชุมชน พ่อแม่ผู้ปกครอง หรือแม้แต่ปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาเป็นครูช่วยสอนด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นี่แหละครับ มาช่วยบันทึกแล้วก็แบ่งปันความรู้ทั้งหมดนี้
ใช่แล้วครับ อ่านไม่ผิดเลย เขาเอาภูมิปัญญาเก่าแก่ที่มีมานานเนี่ยมาบันทึกแล้วก็จัดเก็บ โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาช่วย โอ้โห มันคือการผสมผสานรากเหง้าดั้งเดิมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้แบบน่าทึ่งมากๆ
แล้วพอทำทั้งหมดนี้ผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นยังไงบ้างล่ะ เราจะเห็นเลยนะครับว่าผลกระทบเชิงบวกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ตัวนักเรียนเท่านั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนระลอกคลื่นในน้ำเลยครับ คือประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันแผ่ขยายออกไปครอบคลุมทั้ง 4 กลุ่มหลักเลย ตั้งแต่ตัวผู้เรียนเอง คุณครู ตัวโรงเรียน และที่สำคัญ คือมันไปไกลถึงชุมชนโดยรอบด้วย
ถ้าจะให้ลงรายละเอียดนะครับ คือเด็กๆ เนี่ยได้พัฒนาทักษะทำงานเป็นทีม ได้ทักษะชีวิตจริง ๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเอง ส่วนคุณครู บทบาทก็เปลี่ยนไปเลยครับ จากคนที่คอยสอนหน้าห้อง ก็กลายมาเป็นคนที่คอยอำนวยความสะดวก เป็นเหมือนโค้ช ในขณะที่ตัวโรงเรียนเอง ก็กลายเป็นต้นแบบด้านการศึกษาที่ยั่งยืนไปเลย แล้วสุดท้ายชุมชนก็กลับมาแข็งแรง มีความร่วมมือกัน โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของทุกคนครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ จากเรื่องราวความสำเร็จเล็ก ๆ ในชุมชน มันจะกลายเป็นทางออกให้กับโลกได้ไหม โมเดลนี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์เขียวให้กับโลกได้หรือเปล่า
ถ้าจะให้เปรียบเทียบกันชัดๆ นะครับ มันเหมือนเรากำลังมองภาพห้องเรียน 2 แบบที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ห้องเรียนแบบเดิมๆ เนี่ย ครูคือผู้บรรยาย เราเรียนจากหนังสือ เน้นแต่วิชาการ แล้วโรงเรียนก็แยกตัวออกจากชุมชน แต่ห้องเรียนแบบอารยเกษตรเนี่ย ครูเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ เราเรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัว เน้นทักษะชีวิต และที่สำคัญ โรงเรียนคือศูนย์กลางของชุมชนครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า โมเดลการศึกษาที่มันยึดโยงกับพื้นที่แบบนี้แหละ คือคำตอบที่ได้ผลจริงๆ ในการรับมือกับวิกฤตการณ์ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศ เศรษฐกิจ หรือว่าสังคมที่เราคุยกันไว้ตอนแรกนั่นเองครับ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งคำถามให้ไปลองคิดกันต่อเล่นๆ นะครับว่า จะเป็นยังไงถ้าห้องเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา มันไม่ได้มีกำแพงล้อมรอบอีกต่อไป